นะ พอดู 8 สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงแล้ว ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งครับว่า การเคลื่อนที่ของราคาคือหุ้นดีนะไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือฟิวเจอร์ใช้ได้ใช้ด้วยกันได้หมด มันมีลักษณะ ต้องมี 3 ประการนี้ ต้องมีลักษณะดี 3 ประการนี้ อันดับแรกต้องมี good price movement คำว่า good price movement ก็คือการเคลื่อนที่ของราคา ต้องงดงามจริงป่ะ เป็นเทรนด์ชัดเจน มีทรงกลับตัวชัดเจน กลับจากขึ้นเป็นลง กลับจากลงเป็นขึ้น อันนี้ต้องชัดเจน ต้องมีทรงของราคาที่ดีนะครับนะ ต้องมี good volume โอเคในฟิวเจอร์เนี่ยเราก็ volume มันมีสม่ำเสมออยู่แล้ว เว้นแต่ตลาดเหงาเหงาเนาะ volume ก็จะหายไป อันนี้ใช้กับหุ้นได้นะครับ ก็คือต้องดูคือต้องมีคนเล่นกับเราอะนะฮะไม่ใช่ว่าแท่งเทียนวันนั้นเนี่ยหนึ่งแท่งเนี่ยเราคนเดียวเลยเป็นเจ้าของแบบนี้ไม่โอเคนะครับ อันนี้สำหรับหุ้นนะฮะนะและสุดท้ายก็คือ good momentum สำหรับการเทรดฟิวเจอร์นั้นหลักๆ ผมใช้ price กับ momentum volume ผมดูไหม volume ผมจะดู ใน time frame 3 นาที เพื่อประกอบการหาจุดเข้า ที่ได้เปรียบ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าเรื่องจุดเข้ากัน โอเคนะ 3 เรื่องนี้ต้อง good price good volume และ good momentum momentum มันบอกอะไรกับเราฮะ momentum มันบอกกำลังของการเคลื่อนที่กำลังของราคา ผมพาไปดูแบบนี้ มีใครเทรดทองไหมครับ ทองทองทอง มีไหมมีนะ นะฮะ อย่างตอนเนี้ย นะครับ ตอนนี้ถ้าสมมุติว่า Set 50 Index Futures มันไม่ค่อย work เขาก็ไม่ได้บังคับให้เราเทรดเนาะเห็นไหมข้อ 2 product to trade เราหนีไปเทรดทองได้ไหม ได้ไปดูทองไหม ดูนะดูหน่อยดูหน่อย นะฮะ โอเคทอง ขอไปดู 4 ชั่วโมง โอเค เมื่อกี้ผมให้หา 4 5 6 ถูกปะเอาไปดูทอง time frame day ก่อน นะฮะ ทอง time frame day ภาพรวมเป็นขา ขึ้นหรือลง เอาเมื่อคืนมันลงไม่ใช่เหรอ นั่นคือเมื่อคืน แต่คำว่าภาพรวมคุณต้องดูตั้งแต่ นี่เลย ตั้งแต่ตรงนี้ถูกปะ ขึ้นอยู่จริงปะ และสิ่งที่คุณเห็นว่าเขากำลังถอยมานั้น ตกลงมันขึ้นหรือลง <laughs> มันคือพัก จริงไหม แต่ตอนนี้มันเริ่ม แม่ พัก แบบเสียวเสียว <laughs> พักแบบเสียวๆนะอันนี้คือ time frame day แปลว่าถ้าใครเทรด time frame day โหใหญ่มากนะทองเทรด time frame day นี่ใจคุณต้องทำด้วยทองนะฮะ นะ ถ้าใครเทรดทอง time frame day คุณต้องอยู่หน้าไหนจ๊ะ ยังอยู่หน้า long อยู่เนาะ นะทีนี้อยู่หน้า long คุณควรจะอยู่ long มาตั้งแต่แถวแถวนี้นะไม่ใช่ <laughs> อยู่หน้า long แถวแถวนี้แบบนี้เขาเรียกดอย แม่โอ้ยโค้ชผมเทรดทอง time frame day ผมอยู่หน้าไหนหน้า long long มาตั้งแต่ตรงไหน long มาตั้งแต่ 2,000 เดี๋ยว วันนี้มัน 1,950 1,940 แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าอยู่หน้า long อยู่ดอย เห็นไหมปัญหาอยู่ที่จุดเข้าหรือจุดออก จุดเข้า ถ้าคุณจะเทรด time frame day คุณควรจะมีของตั้งแต่ตรงไหน 1720 1720 วันนี้เขาถอยมา 1940 คุณรู้สึกเป็นทุกข์ไหมฮะ เป็นทุกข์ไหมฮะ เห็นไหมผมถึงบอกว่าจุดเข้าที่ได้เปรียบ แล้วก็ don't garden trend ด้วยนะมันคือจุดที่เรามีความสุขอะแล้วพยายามถือให้มันทน บางคนบอกโอ้โหเทรด time frame day แต่พอมันถอยนะถอยมาแบบ 10-20 เหรียญเนี่ย stop loss ทิ้ง เสียดายของ เพราะ time frame ที่ใหญ่มันก็ต้องแลกด้วย stop ที่ลึกขึ้นทำให้เราถือได้ทนขึ้น นะครับแต่ไอคนที่บอกว่าอ๋ออยู่หน้า long ครับ long ไว้ที่ 2,000 นะฮะ time frame day อันนี้ไม่ใช่อยู่หน้า long อยู่ดอย ผิดนะครับอ่ะทีนี้มาดูโอเคนะถ้าอยู่ time frame day คุณต้องอยู่หน้า long และคุณต้อง long มาตั้งแต่ 1,720 โดยประมาณ นะครับ ถ้าเล็กกว่า time frame day ทองคำเนี่ยเทรดกัน 24 ชั่วโมงไหม 24 ไหม มันถ้าตลาดบ้านเรามันมีช่วงเบรกเนาะแต่ตลาดโลกอ่ะเขา around the clock จริงไหมนะเราก็มองว่าเป็น 24 ชั่วโมงเล็กกว่า time frame day ต้องดู time frame ไหนจ๊ะ 4 5 6 อย่าลืมไม่ใช่ tfex บ้านเรา เขาเทรดกัน 24 ชั่วโมงคุณเอา 4 5 หรือ 6 ไปหารดังนั้นผมเอา 6 ไปหารผมก็จะดูเล็กกว่านั้นผมดู time frame 4 ชั่วโมงจ้ะ อ่ะมาดู time frame 4 ชั่วโมง เปลี่ยน time frame 4 ชั่วโมงคุณต้องอยู่หน้า short หรืออยู่หน้า long จ๊ะ หน้า short หน้า short จริงป่ะ short มาตั้งแต่เมื่อไหร่ short มาตั้งแต่แถวแถว 2,000 2,010 2,000 ถ้วนๆประมาณนี้ ถ้าคุณเทรด time frame 4 ชั่วโมงคุณอยู่หน้า short happy ไหม happy นะครับ โอเคนะเดี๋ยวบอกผมนะครับเล็กกว่า time frame 4 ชั่วโมงผมจะดู1 ชั่วโมงเพราะเอา4 5 6 หารถูกปะ1 ชั่วโมง อยู่หน้าไหนจ๊ะ ก็ยังอยู่หน้า short แต่ต้องเริ่ม โอ้โหนี่ short มานานยังเนี่ยโอ้ แต่แถวนี้เนาะ2024อ่ะ1 ชั่วโมงอ่ะนะอาจจะโดนผีผลักออกแถวแถวนี้ออกแถวแถวนี้นะแต่ตอนนี้ต้องยัง short อยู่นะแต่คุณจะเห็นว่า โมเมนตัมในทางลง มันเริ่มแผ่วแล้ว โมเมนตัมในทางลงมันเริ่มแผ่ว แสดงว่าถ้ามีของอาจจะต้องทยอย ปิดไปบ้างแล้วก็เตรียมง้างเปลี่ยนหน้าเป็น long ถูกปะ อันนี้1 ชั่วโมงนะ บางคนบอกโค้ช1 ชั่วโมงเทรดไม่ไหวจริงๆทองเพราะว่า stop มันลึกเวลาโดนมันเจ็บหนูเทรดแค่แบบ ตีโฉบฉวย15 นาทีเล็กกว่า1 ชั่วโมงไป15 นาทีเลยนะ15 นาที ทอง15 นาที ทำไงฮะ ควรจะมีของอะไรไหม นั่งรอถูกปะ รอให้เขาเลือกทาง เนี่ย บางครั้งเนี่ยเราฟังเพื่อน เพื่อนบอกว่าโอ้โหทองตอนนี้ต้อง short อีกคนนึงบอกว่าทองตอนนี้อย่าเพิ่งไปมีของอีกคนนึงบอกว่าทองตอนเนี้ยลองมากำไรอ้วกเลย ตกลงเราจะเชื่อใครวะเราต้องถามคำถามเพิ่มจริงป่ะถามว่าเฮ้ย เทรด time frame ไหน จริงไหมไม่งั้นเราไอ้นี่บอก long เอากู long ตามไปด้วยพอมาเจออีกคนไอ้นี่มันบอก short เว้ยเอาตกลงเราจะยืนอยู่ตรงไหนดี เห็นไหมการเทรดด้วยหู แต่ถ้าเรามีความรู้เนี่ยเรานั่งไล่ดูแบบเนี้ยเราจะรู้เองว่าโอเค15 นาทีคือการเทรดระยะสั้นกลางหรือยาวจ๊ะ สั้นเนาะ นะครับ1 ชั่วโมงก็อาจจะกลางๆถูกไหม นะฮะกลางสั้นอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเหมือนเป็นสเต็กอะ medium rare อะไรอย่างเงี้ยนะมันคือจะ medium ก็ไม่ medium จะ rare ก็ไม่ rare นะ medium rare นะ4 ชั่วโมงก็อาจจะเป็นภาพใหญ่สักนิดหนึ่งถูกไหมแต่ผมเชื่อว่าไม่มีใครเทรดทอง time frame day มั้ง เว้นแต่ร้านทองวะ ร้านทองอาจจะเขาทำ hedging นะฮะโอเคเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าโค้ชโอ้โหนี่สายซิ่งสายซิ่ง สายซิกเทรด time frame 5 นาที โอ้5 นาทีก็แผ่วแล้วนะ5 นาทีนี้ต้อง short มานะเปี้ยงเปี้ยงแล้วก็ อันนี้เด้งไปแล้วเนาะนะครับเหนื่อยนะเทรด5 นาทีเนี่ยตื่นเต้นตลอดเลยนะคนเป็นโรคหัวใจนี่ควรจะหลีกเลี่ยงเนาะ <laughs> นะแล้วปัญหาอย่างหนึ่งหัวใจก็เป็นแล้วกลางคืนก็นอนไม่หลับด้วยเพราะมัวแต่นั่งดูทองนั่งดูดาว นะฮะก็เลือกเทรดที่เรามีความสุขนะจ๊ะอ่ะโอเค ถึงไหนแล้ววันเนี้ย <laughs> นี่คือเรื่องโมเมนตัมนะอ่ะโอเคครับต่อไป ไม่ว่าคุณจะเทรดนะครับ อะไรก็ตามนะฮะนะคือโอเค Product อย่างตลาด tfex อย่างเงี้ยมันเล่นขึ้นได้ลงได้นะครับไม่ว่าจะขึ้นหรือลงนะถ้าคุณอยู่ในตลาดที่มี leverage 3กฎเลยนะฮะกฎ3ข้อเลย หัวใจของมันคืออะไรเทรนด์ต้องใช่ ใช่ป่ะคำว่าเทรนด์ต้องใช่จำคำนี้ไว้ฮะ Don't garden trend โอเคไหมเทรนด์ต้องใช่ เข้าได้ก็ต้องหนีเป็นคือรู้ว่า entry ไหนจุดเข้าจุดไหนที่เราได้เปรียบและทุกๆครั้งที่จะเข้าก็ต้องถามว่าเข้าตรงนี้ stop ตรงไหนหนีตรงไหน สุดท้ายคือเห็นจุดออกเห็นจุดออกก็คือจะพาไปขายพาไปปิดพาไปทำกำไรตรงไหนโอเคไหมนี่คือกฎ3ข้อนะครับ ขาขึ้นก็เหมือนกันนะแต่ขาลงต้องเป๊ะกว่าทำไมผมถึงเขียนว่าขาลงต้องเป๊ะกว่าวะ ไม่ว่าจะหุ้นหรือฟิวเจอร์สหรืออะไรก็แล้วแต่เวลาขึ้นเนี่ย ดูมันอิดออดเนาะดูเหมือนเข่าเสื่อม ขึ้นลำบากแต่ตอนลงเนี่ยหวบเลยนะจริงไหม นะฮะลงนี่ลงอย่างลิฟต์เลยฮะดังนั้นขาลงต้องเป๊ะกว่านะครับขาลงโอเคครับผมว่าน่าจะสมควรแก่เวลาเนาะเดี๋ยวถ้าสมมติใครมีคำถามเพิ่มเติมผมฝากแบบนี้ว่าติดตามเพจโค้ชพี่ป๊อป ยังอยู่เนาะนะครับติดตามเพจโค้ชพี่ป๊อปนะโอ้จริงๆสไลด์มีเยอะเลยนะแต่ว่าเวลามีน้อยนะฮะข่าวหน้าต้องถึง4 ทุ่มแล้วนะฮะทางคลาสสิกออซิลิสนะครับ <laughs> ตามที่เพจโค้ชพี่ป๊อปแล้วส่งคำถามในช่อง inbox ก็ได้เนาะแต่ว่าสิ่งที่ห้ามถามก็เหมือนที่บอกว่าห้ามถามในห้องเพราะว่า คือโค้ชไม่ได้เป็นคนใบ้หุ้นโค้ชไม่ได้เป็นคนให้หวยโค้ชชอบที่จะแบ่งปันความรู้สิ่งที่โค้ชรู้อาจจะไม่ถูกทั้งหมดแต่สิ่งที่โค้ชเอามาถ่ายทอดคือสิ่งที่โค้ชสั่งสมมาจากประสบการณ์ความเจ็บปวดเงินและน้ำตาของโค้ชอยากให้พวกเราอยู่รอดในตลาดนะครับและอยากให้พวกเราเทรดมีความสุข